ท่านผู้ชม อ่ะ ถือว่าเป็นสีสันส่งท้ายปีก็แล้วกัน และเราว่ากันต่อไปท่านผู้ชมฮะ กลุ่ม ผู้บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่รอค่าเสี่ยงภัยต้องไม่ลืมนะ ท่านรองปลัด กระทรวงยุติ
คุณหมอทวีสินใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
รองปลัดใช่ไหมใช่นะ
ค่ะ
รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกเอาไว้ ภายในสิ้นปีนะ
ใช่ท่านบอกไว้
ภายในสิ้นปี
ค่ะ
เมื่อวานนี้เพจกรรมกรหมวกขาวซึ่งก็รวมพยาบาลนี่แหละน้องไบรท์
โพสต์ข้อความบอกฉันเหนื่อยมากนะฉันทำงานฉันก็ต้องอยากได้เงินฉันต้องทวงนานขนาดไหนไม่มีก็บอกไม่มีไม่ใช่เงินมีแล้วรออนุมัติจากจุดจุดจุดรอจ่ายจุดจุดจุดไม่เกินธันวานี้ได้แน่นอนพวกฉันจำได้นะทำอะไรพวกเรารู้หมดแหละแต่คือพูดไม่ได้
ยังไง งงไหมท่านผู้ชม
บอกค่าเสี่ยงภัยเท่ากับพูดไม่ได้ค่าเสี่ยงภัยเท่ากับไม่ยุติธรรม
พจนานุกรมฉบับไหน ฮะ ค่าเสี่ยงภัยเท่ากับอะไรนะ
พูดไม่ได้
ฮะ
ค่าเสี่ยงภัยเท่ากับไม่ยุติธรรมเนี่ยค่ะ
ใจเย็นๆเหลืออีกต้อง3 วัน อังคารพุธพฤหัส ศุกร์หยุดแล้ว ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
27 28 29วันศุกร์หยุดแล้ว อ่ะเป็นกำลังใจให้แล้วอย่าลืม ผมเชื่อบุคลากรเหล่านี้กำลังจะต้องทำงานหนักถ้าเราต้องยอมรับนะ เราเปิดการท่องเที่ยว
หลังปีใหม่ด้วย
โควิด
ค่ะ
เมื่อกลายเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังเท่านั้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมเราผ่อนคลาย